สวัสดีค่ะพี่น้องมื้อนี้พาพ่อใหญ่มาหายาง สนามกีฬาเนาะค่ะ แล้วก็พาหมามายางนำสิพาไปเลาะเก็บพลัมนำจ้ะพี่น้องว่าสิได้บ่บุอันปีที่แล้วต้นนี้ดกดกปีนี้บ่รู้ว่าเพิ่นสิมีบ่เนาะจ้ะพี่น้องเฮาไปเล็มเบิ่งเพื่อมันยังให้ได้เก็บเนาะจ้ะไปกันค่ะพี่น้อง สวัสดีจ้าพี่น้องพาพ่อใหญ่มาเก็บพลัมมื้อนี้อันปีที่แล้วดกดกจ้ะปีนี้อันบ่ค่อยดกปานใดแต่ก็ว่ามีพอได้เก็บอยู่ดอกพี่น้องมีพอได้เก็บอ่ะเก็บเอาพ่อใหญ่ได้เท่าใดก็เอาปีนี้เฮาเนี่ยเนี่ยเนี่ยแล้ว this one เอาเฮียจ่อยเอาเฮียเอามึงเอาอันนี้ลงก่อนนะ
No, I'll have to.
อ่ะเดี๋ยวเดี๋ยว Up close there. Uh, pick it up. อ่ะฮะ
Oh, can you hold it up against you or not?
Just yeah, put it down, put it down. เก็บเอาล่มกันล่มเก็บเอาแต่หน่วยงามเด้อ Pick up on the good one. Yeah, that's it.
Uh, they're rotten.
Uh, the one above you. เห็นบ่ละไง
They're all rotten.
นี่หน่วยหนึ่งนี่ดีอยู่อันเด What about this one?
Okay.
ทั้งหัวเจ้านะพ่อใหญ่เน่าบ่เอาพ่อใหญ่อันนี้ก็ได้เว้ยพี่น้องอืมนี่อีกเดี๋ยวโอ้โอ้โอ้พ่อใหญ่อย่าอย่าฝ่าวกองลงมาใส่ฉันเด้อนี่เด้โอ้นะนั่นน่ะหน่วยหนึงอ่ะของใดล่ะนะใหญ่นะเอาไปถึงแม่นะนี่อีกจ้ะพี่น้องอ่ะตื้ออืมอืม เก็บพลัมป่าพี่น้องมันก็เป็นจั่งซี้ละมันบ่ดกปีนี้เนาะ เอาได้เท่าใดก็เอา ของฟรีเนาะจ้ะ เอา มื้อนี้ปีนี้อันมาช้าจักหน่อยพี่น้อง เพิ่นเน่าเบิดละ เอา ก็ได้อยู่ตัวละพี่น้องจ้ะ อืมได้หลายเติบอยู่จ้ะพี่น้อง อ่ะ ได้ถุงหนึ่งเติบอยู่ตัว เอาเครื่องไม้เท่าเครื่องไม้อันนั้นพี่น้องเอ้ย ไป เมื่อบ้านละพี่น้อง พาหมามายางพาพ่อใหญ่มาเก็บปากอันนี้ แล้วก็สิลาพี่ลาน้องเมื่อกันเด้อจ้าพี่น้องเด้อขอบคุณทุกๆกำลังใจจ้าเมื่อนี้ลาไปก่อนเด้อค่ะพี่น้องจ้า ไปแล้วจ้าสวัสดีค่ะ
เนี่ยค่ะพี่น้องได้หลายเติบอยู่ดอกจ้ะพี่น้อง เนี่ยค่ะพอได้กินจ้า